คิดในแง่บวกว่าถ้าโยมคิดจะหนีแสดงว่าบารมียังไม่ดีอาตมาภาพต้องเพิ่มบารมี แต่ถ้ามองในแง่บวกการที่เรามานั่งแล้วมันร้อน เราจะได้บอกตัวเองว่า ถ้าแค่นี้เราทนไม่ได้วันหนึ่งข้างหน้า เราเจอปัญหาหนักกว่านี้เราจะไปทนอะไรไหวใช่ไหม นี่คือวิธีคิดทั้งบวกทั้งลบ ถ้าคิดเป็นก็เป็นประโยชน์เช่น เราอยู่กันเป็น 2-3 พันคนวันหนึ่งหัวหน้าแผนกเรียกเราไปด่า3 ชั่วโมง กลับออกมา คนที่คิดลบ กลับไปเขียนใบลาออก คนที่คิดบวกกลับออกมายิ้ม เพื่อนถามว่าพี่ไม่เป็นอะไรเลยเหรอถูกด่า 2-3 ชั่วโมง แกบอกว่า เธอคิดดูสิบริษัทเราคน 3,000 เจ้านายเลือกเดียวกับพี่ตัวต่อตัว ถ้าพี่ไม่เจ๋งจริงนะ เขาไม่เรียกไปคุยหรอกเพราะฉะนั้นให้มันรู้ซะมั่ง เห็นแล้วยัง หัดมองในแง่บวกเป็นไหม ถ้ามองเป็นก็เห็นธรรมถ้ามองไม่เป็นก็เห็นทุกข์ ที่สวนโมกขพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมัยท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเป็นเจ้าอาวาส มีพระรูปหนึ่ง ท่านไม่ทำอะไรเลยคุณโยม ในหนึ่งวันตื่นมาเคาะระฆังแล้วก็เข้านอน แค่นั้นตื่นตี 3เคาะระฆังให้เพื่อนลงไปสวดมนต์แล้วนอน วันหนึ่งเพื่อนๆเข้าชื่อกันเป็นบัญชียาวเป็นหางว่าว ขอให้ท่านอาจารย์พุทธทาสไล่พระรูปนี้ออก อาจารย์พุทธทาสเรียกประชุม พอประชุมปุ๊บท่านก็นิมนต์พระรูปนี้มาถามว่า นี่เธอ พระทั้งวัดเขาขอให้ฉันไล่เธอออก เขาบอกว่าเธอไม่ทำอะไร ตื่นสาย ไม่บิณฑบาต ไม่กวาดวัด หลวงพ่อขอถามหน่อยในชีวิตนี้ ตั้งแต่บวชพระมาแล้วเธอทำอะไร พระรูปนั้นก็บอกหลวงพ่อครับ ผมตื่นตี 3ครับ แล้วผมก็เดินไปที่หอระฆัง ทุกทุกเช้านะครับหลวงพ่อ ผมก็จะไปเคาะระฆัง เคาะระฆังแล้วเธอไปไหน กลับไปนอนครับ ทั้งวันเลยใช่ไหม ครับ ท่านพุทธทาสเป็นพระที่มองโลกในแง่บวกท่านบอกว่า อย่างน้อยๆนะ เธอก็ยังมีประโยชน์ด้วยการเคาะระฆังทุกเช้า เพราะฉะนั้นหลวงพ่อไม่ไล่เธอออกหรอกอยู่ต่อไปก็แล้วกัน เห็นไหม ถ้าเรามองโลกในแง่บวกคุณโยมจะเห็นว่าคนทุกคน มีแง่มุมที่ดีๆอยู่ ใช่ไหม ถ้าเราอยู่กับนาย นายของเราเป็นคนที่เข้มงวดมีลักษณะนิสัยสมบูรณ์แบบนิยมเก็บทุกเม็ด ประมาณคุณย่าละเมียดคุณแม่ละไมคุณนายละเอียด เก็บทุกเม็ด ถ้ามองโลกในแง่ลบเราก็จะบอกตัวเองว่า กรรมแต่ปางไหน ให้ฉันต้องมาเจอนายชนิดเช่นนี้ แล้วเราก็จะทำงานกับเจ้านายไม่สนุก แต่ถ้าเรามองโลกในแง่บวกเราจะบอกตัวเองว่าการที่นายของฉันเป็นคนละเม็ดละไม นั่นสะท้อนว่านายกำลังสอนให้เราเป็นคนรอบคอบ ดีไหม นี่ก็จะได้เรื่องดีๆขึ้นมา เห็นหรือยัง หรือจู่ๆหัวหน้าก็มอบงานหนักๆให้เราทำคนอื่นเป็นร้อยไม่มอบมอบงานหนักๆให้เราทำ ถ้ามองโลกในแง่ลบเราก็จะบอกว่า สงสัยเจ้าหัวหน้าเนี่ย ต้องการแกล้งเรา สักวันหนึ่งเถอะ ฉันได้เป็นหัวหน้าเมื่อไหร่ฉันจะเอาคืน นี่มองในแง่ลบก็มีแต่ศัตรูเต็มไปหมด แต่ถ้ามองในแง่บวกนะ หัวหน้าโยนงานหนักๆให้ทำ เราก็บอกตัวเองว่า แสดงว่าหัวหน้าจะต้องเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวฉัน ถึงไว้ใจให้ทำงานใหญ่ ถ้างานนี้สำเร็จแสดงว่าเรามีโอกาสได้เลื่อนสูงมาก นี่ ถ้ามองในแง่บวกอย่างนี้ดีไหม ชีวิตมันก็จะดีแล้วเราก็จะสามารถทนทำงานต่อไป นายเรียกไปตำหนิเราก็ไม่ใจเสาะขอลาออก ใช่ไหม ได้เจองานหนักๆก็บอกตัวเองว่าดีจะได้ฝึกตัวเอง นายเป็นคนละเมียดละไมก็บอกตัวเองว่านายกำลังสอนให้เราเป็นคนรอบคอบ เพื่อนของเราเป็นคนช่างบ่นช่างนินทา ทุกวันเขาจะต้องทำตัวเป็นเจ้ากรมข่าวร้ายแห่งชาติ ใครทำอะไรที่ไหนรู้หมด นะ รู้แล้วไม่เก็บคนเดียวต้องมาเล่าช็อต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  เราก็ไม่อยากฟัง แต่พอฟังแล้วก็อยากรู้ ทุกวันเรามีเพื่อนร่วมงานแบบนี้ ถ้ามองในแง่ลบ โยมก็คงจะบอกตัวเองว่า เป็นกรรมของฉัน ชาติที่แล้วคงไม่ตั้งใจฟังเวลาพระเทศน์ ชาตินี้เศษกรรมเลยจำแลงมาเป็นเพื่อนขี้นินทา แล้วส่งให้มาอยู่ใกล้ๆของเรา มองในแง่ลบเราก็จะโทษอะไรเยอะแยะแต่ถ้ามองในแง่บวกเราก็จะบอกตัวเองว่าการที่เพื่อนเป็นคนปากไม่มีหูรูด ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไม่เป็นคนอย่างนั้น คนไม่ดี สอนเราให้เรียนรู้ว่าจะเป็นคนดีได้อย่างไร คนที่ผิดพลาดสอนเราให้เรียนรู้ว่าจะก้าวให้ถูกได้อย่างไร คนที่ขี้เกียจสอนเราให้เรียนรู้ว่า ถ้าเราเป็นคนขยันเราจะมีอนาคตที่ดีกว่าคนขี้เกียจอย่างไร เห็นไหมว่าในสิ่งที่ลบๆทั้งหลายถ้ามองบวกหรือคิดเชิงบวกนะคุณโยมนะ ได้ปัญญาทั้งนั้น ปราชญ์ของจีนคนหนึ่งชื่อขงจื้อเล่าไว้ว่า ถ้ามีคนเดินผ่านหน้าข้าพเจ้าสองคน สองคนนี้เป็นครูของข้าพเจ้าได้ทั้งคู่ ลูกศิษย์ถามว่าเป็นครูยังไงครับอาจารย์ ปราชญ์ก็บอกว่าสำหรับคนดี ข้าพเจ้าบอกตัวเองว่าข้าพเจ้าจะต้องเอาอย่างเขา สำหรับคนชั่วข้าพเจ้าจะเตือนตัวเองว่าจงอย่าได้เจริญรอยตามเขา คุณโยมเห็นไหม คนมองโลกในแง่บวกนี่ กำไรตลอดเวลา เราต้องหัดมองอะไรในแง่บวกอย่างนี้นะคุณโยมนะ ถ้าเรามองบวกเป็นเราก็เป็นสุข เหมือนคุณตันโออิชิเจ้าของชาเขียว พวกเราคงเคยดื่มชาเขียวใช่ไหม คุณตันโออิชินี่ทำชาเขียวแล้วก็รวยมากๆจนกระทั่งถูกอิจฉาก็มีคนทำชาโน่นชานี่ออกมาตีกันเยอะแยะไปหมดสู้ชาเขียวไม่ไหว วันหนึ่ง ก็มีคนเปิดขวดชาเขียวและพบสารปนเปื้อน หนังสือพิมพ์ก็ทำข่าวใหญ่โตมโหฬาร ยอดชาเขียวสุดหวบเลยคุณโยม หายไป100 กว่าล้าน พนักงานหดหู่ ผู้บริหารคิดกันถึงขนาดว่าคงล้มคลืนแน่ๆคราวนี้เพราะธุรกิจกำลังตั้งตัว วงเงินเข้ามาแต่ละวันสูงมากคนดื่มชาเขียวแทนน้ำช่วงนั้น แต่จู่ๆก็มาเจอว่ามีสารปนเปื้อนในขวดชาเขียวและสื่อเล่นข่าวขนาดนี้ ทุกคนไม่มองไม่เห็นว่ามันจะเดินไปได้ไง แต่คุณตันโออิชิเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก หายไป 2-3 วันแกกลับมาเปิดแคมเปญใหม่ ฝาขวดของชาเขียว ฝาละล้าน ปั๊มลงไป ส่งชาเขียวไปขายเหมือนเดิม วันต่อมามีคนเปิดแล้วก็เจอ1 ล้านคุณตันโออิชิบินไปพร้อมนักข่าวโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เป็น20 ฉบับ20 สำนัก บินไปมอบเงิน1 ล้านถึงที่แล้วรายงานข่าว วันนั้นทั้งวันคนเล่นข่าวคุณตันบินไปมอบเงิน1 ล้านบาทเงินเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเลยนะเอาไปให้เป็นตั้งเลย ดื่มชาเขียว มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้าน แล้วดีกว่าหวยตรงไหนหวยเดือนหนึ่งออก2 วันชาเขียวออกทุกวัน อาทิตย์เดียว ชาเขียวยอดขายตีตื้นรวยระเบิดระเบ้อ จนทุกวันนี้คุณตันโออิชิ ก็ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีคน